ถ้ามันจิบนะมันเพื่อนแจ้งเลยอะ
สวบสวบไม่อยู่โอ้โหโกวัดกันเลย
สวบมันสวบอีกแล้ว
มันสวบเยอะ สวบ คือแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่โดนครับท่านผู้ชม โอ้โห พระเจ้า
มันสักอะไรมาวะ
โอ้โหเอาอีกแล้วไม่อยู่ครับท่านผู้ชม ไอ้ปลาเหี้ยนี่ไม่น่าโตเลยอะกัดไม่ค่อยแม่นเลย นี่โอ้ยมันกัดไม่ค่อยโดนนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ โอ้โหคุณโกนี่ เอาเยอะ กำนี่กำลอกนี่ถ้าเป็นนกนี่ตายแหลกคามือ โอ้โหมันวิ่งมาคุณผู้ชม น้ำยังป่วนๆอยู่ใต้ต้นไม้เลยนะครับ นี่ผมเพิ่งหยิบวิดีโอขึ้นมาอัดนะครับก่อนหน้านี้คือกัดเยอะมากนะครับกัดหลายรอบ ผมได้ขึ้นมาตัวแล้วตัวนี้ก็เดี๋ยวให้คุณโกจัดการโอ้โห คุณผู้ชม โอ้หัวใจจะวายอยากจะแย่งมันตีอยากจะขาดเลยคุณผู้ชม โอ้โหมันกัด ว้าวอีกแล้วชิบหายด้วยเป็นปลาโลมาเลย โอ้โหความดุร้ายของมัน มันรักลูกมันนะเนาะ เราก็มาตีแม่มันเลวจริงๆ เอาเลี้ยว ปัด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 อยู่แล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับโอ้โหเหนียวมันเข้ามาครับคุณโกเหนียวมันขึ้นมาลูกโอ้โห อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดู โอ้โหชิบหายแล้ว คุณโก งัดมัน โอ้โหเต็มปากเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้โหไซส์นี่ต้องมีไม่ต่ำกว่า6 โลนะครับ เดี๋ยวผมช้อนให้ นี่ไม่เข้า โอ้โหแม่เจ้า
มันสวบครับมันสวบ
ยกดีๆเดี๋ยวสวิงหัก
มันสวบครับท่านผู้ชม
โอ้โห ชม ปีนี้ลูกคอก แม่คอกเขื่อนศรี ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้นี่ผมว่าไม่น่าต่ำกว่า7 โลนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณโกซ่า
มันสวบครับ
มันสวบ
ผมบอกตัวว่าสวบ
เอ้ย
สวบแล้วสวบอีกสวบ สวบจนเก่ง ล้อแกแตกเลยครับ